ดำเบี้ยวเขียครับพี่น้องดำเบี้ยวเขีย เราพยิงหูมาพอดี เห็นอย่างว่าเราไม่เห็นอย่าง
ดำเบี้ยดำเบี้ย
โอ้ป่าดำน้าแล้ววะ พูดอ่ะจับจับจับเลย
จับเลย
โอ้เบิ่งดูพี่น้องเอ้ยเห็นไหมอิสราเอลกันเลย
แข่งกันพร้อมเลย
พูดนะครับผมเขาเจ้าดำน้าเคียงกัน โอ้จับจับจับเลยวะ เป็นแต่ปวดหลังเว้ยปวดหลังว่าขนาด
มัดตะยัง
พูดนะพี่น้องมึงรถ โอ้คล่องนะวะ สวัสดีครับทุกคนผมบ่าวอุดรคนบ้านผือครับพี่น้อง เมื่อนี้ผมรีพาเบิ่งกันวิธีการดำเบี้ยมะเขือเทศครับผม อยู่ประเทศอิสราเอลครับอยู่ภาคใต้ครับผมพี่น้อง อยู่ภาคใต้ของประเทศอิสราเอลครับผม ปานดำนาอยู่เมืองไทยเขาเด้อพี่น้อง ก้มดำครับ นี่ครับผม ส่วนแปลงนี้ก็ประมาณสิบไร่แหละครับพี่น้อง ดำซัวขี้เลี้ยวพี่น้องเอ้ยเครื่องมือพุ่นเหรอครับผม แต่ว่าอยู่นี่มีแรงงานแรงงานไทยก็อยู่ประมาณสิบหกคนเหรอครับพี่น้อง แต่ว่าสิบหกคนก็ใช้ เวลาดำประมาณเครื่องมือเหรอครับพี่น้อง ซัวขี้ได้ตะละล่องครับผม ก้มดำครับปวดหลังปวดเอวครับพี่น้อง อันไผ่ยังไปเฮ็ดงานประเทศอิสราเอลอัน ส่วนมะเขือเทศก็เบิ่งเอาเด้อครับผม วิธีการดำเบี้ยอยู่ประเทศอิสราเอลครับผม เบี้ยมะเขือเทศครับ ส่วนที่ได้ตะละล่องครับผม ช่วงนี้เท่าแก่ผมก็จะปลูกมะเขือเทศหน้าฮ้อนเหรอครับพี่น้อง เพราะว่ามะเขือเทศมันมะเขือเทศหน้าหนาวมันใกล้สิเบิดแล้วครับผม เพราะว่ามันจะเข้าฤดูกาลหน้าฮ้อนแล้วครับพี่น้อง มาครับมาเบิ่งกันครับผมว่า เขาเจ้าดำเบี้ยมะเขือเทศนั่นเลยครับผม ดำเบี้ยมะเขือครับพี่น้องดำเบี้ยมะเขือ เราพยิงหูมาพอดี เห็นอย่างว่าเราไม่เห็นอย่าง
ดำเบี้ยดำเบี้ย
โอ้ป่าดำน้าแล้ววะ พูดอ่ะจับจับจับเลย
จับเลย
โอ้เบิ่งดูพี่น้องเอ้ยเห็นไหมอิสราเอลกันเลย
แข่งกันพร้อม
พูดนะครับผมเขาเจ้าดำน้าเคียงกัน โอ้จับจับจับเลยวะ เป็นแต่ปวดหลังเว้ยปวดหลังว่าขนาด
มัดตะยัง
พูดนะพี่น้องมึงรถ โอ้คล่องนะวะ
โอ้เมื่อยแล้ววิวพักก่อน
ฮะพักแล้ววะ <laughs> โอ้พี่น้องไอ้ป่าดำนา โอ้ยมีอะไรมีอะไร
ดีกัน หมดเหี่ยวแล้ว
เออเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยไหนมาแล้วไป
ลังกดเอว
โอ้ป่าดำนาข้างนอกเจ้าเนาะ โอ้คุณน่ะ เปิดเด้อพี่น้องเอ้ยมาเห็นมาตกเขื่อนเขตเทศกันเลย นะครับประสบการณ์สี่ปีเขาห้าปีแล้ว นี่บาลาใบไงครับผม
ไปไล่ต่อไป
เนี่ยครับเบิ้งบาลาใบไงครับเป็นสอนวิธีทำการตำบิตำเบี้ยวเขีย
มาเด้อพี่น้อง
เนี่ยครับผมเบิ้งบาลาใบแล้วดำเด้อพี่น้องเอ้ย
จัดการนี่แหละ
เออ เนี่ยครับ ไผ่มากับเบิ้งแล้วครับดำเบี้ยวเขียสิแล้วครับผม
กาแห้งก็ได้หลาย
เออ นะครับ
บอกเขาได้นะกาแห้งก็ได้หลายกว่าหมูน่ะ
ค่าแห้งก็ได้หลายกระมูพี่น้องเนี่ยบัตรละใบแล้วอ่ะ โอ้พูดนะครับผมแบ่งกันดำคนละฟังครับพี่น้อง
นั่นเป็นแค่หัวหน้างาน
เออ
นี่เป็นผู้จัดการ
เออ
นี่ผม
นะครับผมเบิ้งโลกพูดนะครับดำคนละฟัง
ไปดำใส่หัวเลย
นี่น้องไม้ครับน้องไม้
น้องใหม่ไปเลย
เออมาเด็กมือคนไหน
มาได้สี่วันแล้วครับผม
เฮงานได้จากมือแล้วบัตรละใบ
สี่มือแล้วครับผม
เนี่ยครับน้องไม้มาไหมครับมาได้สี่มือแล้ววะ โอ้ป่าดำน้าบ่
เอ้ย เหนื่อยกว่าดำนาอีก
<laughs> นี่แหละติงานบะเขีย
หลังปวดหลัง
ปวดหลังเนาะดำเบี้ยเนาะ
ดำเบี้ยปวดหลัง
คุณนะครับน้อง ปวดหลังปวดเอวครับซอยดำแล้วพี่น้องเอ้ย
ไปเลยเลย
ปวดขา ทางนั้นบนท่านอีก
นะครับผม
นี่ได้บนท่านนี่เปิดได้น่ะ อีกคันหนึ่งน่ะ
นะครับพากระดำรักกันพี่น้อง
มากมากเหรอ
โอ้ปั่นดำน้ำพี่น้องปั่นดำน้ำปวดหลังหลายเมียหลาย ดำเบี้ยเขียไหมครับ โอ้บาลาใบแซงคนสำเบียเลยวะอ้าดำแข้งคนสำเบียวะนะ โอ้บาลาใบบ่อยแซงเลยครับพี่น้อง แซงคนสำเบียเลยครับคนไทยกับคนประเทศเอออย่างว่าแคตเนียบ่วะ
เอาสุดปลายนั่นบ่
เดี๋ยวพี่น้องนี่คนแคตเนียครับผม
มืดโล่งล่ะคิดว่า
มันมาใหม่ครับเพิ่งบ่เคยด่าหมกเทียครับพี่น้อง นะครับมันก็ค่อยดำดำบนเลี้ยวไปไหนแล้วครับผม เพราะว่าคนใหม่ครับ
ที่นี่ปลูกวัดป่าเลย
นี่แหละครับให้มาเฮ็ดงานประเทศอิสราเอล สวมแขกเทศก็ได้ดำเบี้ยสิแหละครับพี่น้อง เวลาดำเบี้ยกับปวดหลังพี่น้องเอ้ยช่วยกันได้เงินเขาแต่ละบาทครับผม ได้มาแล้วก็อดทนเอาสัวครับผม นะครับพากันเมย์หลายล่ะ โอ้พี่น้องเอ้ยเมย์หลายแล้วครับผม หน้าดำคำเครียดแล้วครับก้มไหลปวดหลังดับเบี้ยเขียกันเลย
ปลาเซาเมยดิ
เออครับพ้นพาสเมียแล้วครับเนี่ย คุณลูกพี่น้องเอ้ย คุณนะครับพากันซ้อมเมียคนละแก่ละป่าดำนะปวดหลังไหล เนี่ยครับพี่น้องแถวไผ่แถวมัน ปวดหลังครับ เพราะว่าเบี้ยมันต้นต่ำเลยพี่น้อง นี่ครับผม ชีวิตแรงงานไทยอยู่อิสราเอล
โย่ รถทำ
Fifteen thirty-one.
ฟิฟทีน forty one
เบิ่งรถครับเป็นแข่งกันพุ่นนะโอ้จบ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 เลย ว้าดไว้เลยหัวหน้าหัวหน้า สุดล่องปัดเลยวะ โอ้เก่งเก่งเก่ง ปวดหลังปะครับเนี่ย โอ้ เอ้ย โอ้เมียเมียเมีย ปวดหลังปวดเดียววะ ปลาดำน้ำอยู่บ้านฮะ โอ้พี่น้อง ป่านดำให้ดำน้ำอยู่บ้านเขาเลยครับผม ดำมะเขือเทศอยู่อิสราเอลเด้อ ใครไม่ให้งานมะเขือเทศกับเบิ้งเด้อพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับสวนมะเขือเทศ
แนมกล้องได้ไหมล่ะ
นะดำเบี้ยครับดำเบี้ย โอ้
โอ้สร้างคอนเทนต์พอดีเลย
เออ
ปุ๊บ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 
ดำเบี้ยมะเขือพี่น้องปวดหลังวันนี้
จังดำหน้าวันเท่าเหรอครับ
เออคือดำน้ำแล้วนะ
หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน
เออ
แค่นี้แต่เวทมันตกดินแล้ว
เนาะ แดดอ่อนแล้วใครอยู่ แดดฮ้อนเลยว่าจะบ้าบาป โอ้ปวดเอวปวดเอว ปวดเอวนะพี่น้อง โอ้ปวดเอวอะไรครับ โอ้ย ปวดเอวพี่น้องปวดเอว
ออนหมดออนหมด ออนหมดดิ
โอ้
มึงหมดหามเศร้าดิ
โอ้ยเมียอะไรพี่น้องเมียอะไร เป็นลมเลยดิ
เอาอีกสองต้น
โอ้ย โอเค
สู้วะสู้วะดิ
โอ้ยเมียพี่น้องเมีย
สู้คือเขา
วันไหนแรกเลย เนี่ยครับพี่น้องหาจังดำแล้วนะครับผม เป็นแถวเป็นแถวสิเหรอครับ เนี่ยครับ เบี้ยบะเขือเทศนาฮ้อนครับพี่น้อง ที่ดำแล้วแล้วครับผม เสียบเสียกเลี้ยวแล้วก็ดำสิเหรอครับพี่น้องนี่ครับสวนนี่ก็ประมาณสิบไร่แหละครับผม นี่ครับเบี้ยบะเขือเทศกันเลยครับผม ปลูกเป็นแถวเป็นแถวสิเหรอครับพี่น้อง เวลามันไงก็จะพันตามเสียกกันแหละครับผม พันตามเสียกให้มันขึ้นตามเสียกกันเลยครับพี่น้อง นะครับผม นี่ครับพี่น้อง ปลูกกับปลูกเป็นแถวสิเหรอครับผม นี่ครับ แต่ว่าเบี้ยบะเขือเทศมันกับต้นบ่ใหญ่เด้อครับพี่น้องนี่ครับต้นน้อยๆนึงครับผม ก็คือเบี้ยก้าดำให้ดำนาบ้านเฮาเหรอครับนี่ครับ ปลูกหางแล้วครับพี่น้อง นี่ครับผม วันนี้เฒ่าแก่ผมก็ เพิ่นก็เปิดหน้ามาให้บะเขือเทศแล้วครับ นี่ครับ เออเปิดหน้าบะเขือเทศเพราะว่าปลูกมันหางแล้วไหมครับผม ยังมาเลี้ยงมากับเปิดน้ำให้มันครับพี่น้อง นะครับ มันก็หยุดลงสิแหละครับผม เนี่ยครับพี่น้อง น้ำก็จะหยุดลงครับปลูกเพิ่งหางแล้วไหมครับผม ถ้าไผ่ปลูกเขือเทศที่เมืองไทยเขาก็เฮ็ดตามเลยเด้อครับผม เนี่ยครับ เพื่อนก็เปิดน้ำหยดให้มันหยด ลงต้นมะเขือเทศครับผมครับผมมาเนี่ย ว่ามันปลูกหางแล้วไหมครับพี่น้อง นะครับ ยามมาแล้งมาก็เปิดน้ำให้มันครับผม เพราะว่ามันจีบ่ได้ตายครับพี่น้องเพราะว่ามะเขือเทศปลูกไหมครับผม เนี่ยครับพี่น้อง มะเขือเทศ เบี้ยมันก็คือเบี้ยก้าบ้านเฮาเหรอครับผม มันก็ต้นกำลังดำดีครับพี่น้อง ถ้าถึกน้ำถึกปุ๋ยมันก็ทีใหญ่เร็วครับนะครับมันก็ทีงามครับผม เนี่ยครับ โอ้ดาบหางแล้วพี่น้องเอ้ย ดำมะเขือเทศที่ประเทศอิสราเอลครับผม ดำเบี้ยครับ สวนแปลงนี่ก็ประมาณสิบไร่แล้วครับผม ดำเครื่องมือเลยพี่น้องคนสิบหกคนครับ นี่แหละครับหางแล้วพี่น้องเอ้ย ปวดหลังปวดเอว เมื่อแรงนี่ย่านได้กินยาอยู่ครับพี่น้อง ปวดหลังไหลครับพี่น้อง
น้องพี่น้อง
นะครับผม
ใครที่มากับเพื่อนกันนะพี่น้อง
โอ้ ไปยิมากับเบิ้งเอาเด้อ ตกสวนมะเขือเทศอยู่ภาคใต้ครับผม ที่ภาคใต้นี่มีแต่สวนมะเขือเทศพี่น้องเอ้ย นี่ครับเบี้ยมันก็เลย ใส่กระจาดที่ไรครับพี่น้อง นะครับ คนสิบหกคนครับผม พากันดำหางแล้ว
You know, let me tell you.
นะครับ